มะเร็งกระเพาะอาหารป้องกันได้ สี่ วิธี ข้อที่หนึ่ง คือถ้าเคยมีประวัติเหมือนเป็นโรคกระเพาะอาหาร เช่นปวดท้อง อืดท้อง แสบท้อง เลอเปรี้ยว แสบกลางอก มีอาการคล้ายๆกับคนเป็นโรคกระเพาะอาหาร หรือกรดไหลย้อน ไปปรึกษาคุณหมอเชี่ยวชาญแล้ว ผ่านไป เจ็ด วันแล้วอาการไม่ทุเลา แนะนำให้ขอคุณหมอส่องกล้อง จากงานวิจัยพบว่ามันมีโรคโรคหนึ่งที่เจอบ่อยมากในประเทศไทย และแถวแถบเอเชียของเรา เขาเรียกว่าโรคกระเพาะอาหารที่เกิดจากการติดเชื้อ H. pylori อย่าลืมนะครับ เจ็ดถึงสิบสี่ วันถ้าอาการไม่ทุเลาหลังจากมีอาการเหมือนเป็นโรคกระเพาะอาหารกับกรดไหลย้อน ขอคุณหมอส่องกล้องจะได้ตัดโชะเลยว่า โอเค ฉันตรวจทุกอย่างแล้วไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรนะครับที่ติดเชื้อ H. pylori และไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรที่กระตุ้นให้เกิดมะเร็ง ดังนั้นมะเร็งรู้เร็วตัดเร็ว มะเร็งรู้ช้าเป็นระยะสุดท้ายรักษาไม่หาย คุณตรวจก่อนนะครับ รักษาก่อน คุณจะสามารถป้องกันโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้แน่นอนจากการส่องกล้องนะครับ ข้อที่สองคือเขาบอกว่าถ้าเรารับประทานเค็มเกินไป มันจะส่งผลทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ ดังนั้นข้อที่สองคือลดเค็ม ไม่ได้บอกว่าห้ามกินเกลือ เรารับประทานเกลือที่ปรุงในอาหารได้ประมาณหนึ่งช้อนชา เอางานวิจัยมาให้ดู ในงานวิจัยเขาบอกเลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานอาหารเค็มเกินไป จนทำให้มีเกลืออยู่ในร่างกายเกินในปริมาณที่ร่างกายต้องใช้ในแต่ละวัน ถ้าเรารับประทานในปริมาณพอเหมาะ มันจะเป็นประโยชน์กับร่างกาย แต่ถ้ารับประทานเกินความจำเป็น จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร ดังนั้นใครที่กินเค็มมาก ลดปริมาณลงหน่อย ดังนั้นใครก็ตามที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนกินเค็ม ควรจะต้องดื่มน้ำเปล่าวันละ สองจุดห้า ลิตร มันจะได้ขับเกลือโซเดียมส่วนเกินออก จะได้ช่วยทำให้คนกินเค็มเนี่ยยังพอกินเค็มได้บ้าง และขับเกลือโซเดียมส่วนเกินออก ไตจะได้ไม่ทำงานหนักนะครับ โอกาสการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารจะได้ลดลง แต่ถ้าลดเค็มได้จะดีกว่า จริงไหมอ่า ใครเห็นด้วยก็พิมพ์คำว่าจริงมานะครับ ข้อที่สาม หลายคนก็สงสัยว่ามีงานวิจัยไหมที่จะต้องแบบเออทานผักผลไม้ ทานอาหาร ทานอันนู้นอันนี้ แล้วลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารมี เขามีงานวิจัยบอกเลยว่า ถ้าเรารับประทานอาหารกลุ่มที่เป็นผักผลไม้ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้ โดยเฉพาะถ้าแบบเจาะไปเป็นตัวๆเลยนะ เขาบอกว่าพืชจำกลุ่มที่เรียกว่า citrus fruit เช่น ส้มมะนาว เลมอน ถ้าเราทานต่อเนื่อง มีงานวิจัยว่ามันจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร ข้อสี่จะเป็นผักที่เราเอาไปประกอบอาหารได้ แล้วหลายคนไม่รู้ด้วยว่า ถ้าเราเอาหอมหัวใหญ่หรือกระเทียม สด ไปประกอบอาหาร จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้ด้วยนะครับ จากงานวิจัยข้างล่างนี้ จริงๆมันมีผักประมาณ สิบ ชนิด ที่อยู่ในกลุ่มนี้ แต่ผมดูและ ผักในกลุ่มนี้ที่ช่วยในการลดโอกาสการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร มีอยู่ สอง ชนิดที่อยู่ในครัวคนไทยมาตลอดนับพันๆปี คือหัวหอมใหญ่ กับกระเทียมสด ดังนั้นหัวหอมใหญ่กับกระเทียมสดเนี่ยเขาเลยมีงานวิจัยว่าถ้าเรารับประทานต่อเนื่องนะครับ ทุกๆสัปดาห์อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแล้วกัน มันจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง กระเพาะอาหารได้ มีคำถามเขาถามว่าถ้าเราเป็นเลือดจางหรือเป็นโลหิตจางเนี่ย มีวิธีการรักษาไหม ดังนั้นเราต้องไปแยกก่อนว่าเราเป็นโลหิตจางจากขาดธาตุเหล็ก หรือเราเป็นโลหิตจางจาก ทาลัสซีเมีย ถ้าจะขาดธาตุเหล็กตรงไปตรงมา ขาดธาตุเหล็กการรักษาคือทานธาตุเหล็กเป็นเม็ดเพิ่มถูกต้องไหม แต่ถ้าเป็นแบบที่สองก็คือเป็นแบบทาลัสซีเมียหรือพาหะทาลัสซีเมีย อันนี้รักษาไม่หายขาดแต่ทำให้เลือดดีขึ้นได้ ผมยกตัวอย่างจากภรรยาผมเอง เนื่องจากคนที่เป็นพาหะทาลัสซีเมียเราไม่ได้ต้องการธาตุเหล็กเพิ่มใช่ไหม แต่เราต้องการ folic acid ดังนั้นข้อที่สองคือใครก็ตามที่เป็นโลหิตจาง แล้วยังไม่รู้สาเหตุทาน folic acid ได้ แต่ folic acid อย่างเดียวเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นวิตามินที่ดีในการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือด แต่เม็ดเลือดอ่ะมันต้องอาศัยโปรตีน ดังนั้นข้อที่สามที่ผมแนะนำเพื่อนๆและแนะนำแฟนผมด้วยคือให้ทานโปรตีนเข้าไป โปรตีนหมายความว่าไง โปรตีนจากพืช โปรตีนจากสัตว์ทุกคนสามารถทานได้หมดเลย เพราะตัวโปรตีนจะถูกแปลงสภาพย่อยแล้วแปลงสภาพแล้วไปสร้างเป็นเม็ดเลือด ส่วนใครก็ตามอยากทานเวย์โปรตีนเหมือนแฟนผมนะ เพื่อเติมโปรตีนเข้าไปให้ได้ครบในแต่ละวันนะครับ ผมกับเพื่อนผมเนี่ยเราคิดค้นกันแบบนี้ว่าเราควรจะต้องใส่ folic acid ไปด้วย เพื่อไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือด และก็ใส่โปรตีนเข้าไปด้วย สิบหก กรัม ดังนั้นใน Whey Complex หนึ่งซอง จะมีทั้ง folic acid ที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือด และมีโปรตีนในปริมาณพอเหมาะที่เอาไปเสริมในแต่ละคนกินวันละแค่ซองเดียวพอ เพราะว่าเราได้ folic acid กับโปรตีนจากเวย์จำนวนหนึ่งที่เหลือเราไปกินส่วนที่เหลือนะครับ สารอาหารอื่นๆเนี่ยในอาหารทั้งสามมื้อของเรา ใครสนใจนะ ผมให้สิทธิพิเศษคือซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง ดังนั้นพิมพ์ เวย์หนึ่งแถมหนึ่งแล้วแคปหน้าจอ ทำไมต้องแคปหน้าจอ เพราะว่าผมให้สิทธิ์เฉพาะ สี่ทุ่มเท่านั้น ดังนั้น คนที่พิมพ์ เวย์หนึ่งแถมหนึ่ง แคปหน้าจอนะครับ ไปบอกแอดมินถึงจะได้สิทธิ์นี้